สวัสดีครับ ผมกอไผ่เองนะครับ ก็ ออกจากเรื่องช้างป่าก็ มาเรื่องของเกษตร ครับ มันแปลงนี้นะครับ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ นะครับ ก็ดูจากที่เห็นเนี่ยใบล่างนะครับ เป็นไวรัส นะครับ ก็คือ เป็นไวรัสตั้งแต่ท่อนพันธุ์นะครับ แล้วก็เอามาปลูกว่า หาพันธุ์ที่ปลอด โรคไม่มีนะครับ แถวนี้ซึ่งเป็นเกษตรศาสตร์ ห้าสิบ นะ ก็ หลักการหนึ่งนะครับที่ ที่ ผมใช้ก็คือ ในการ เพิ่มประสิทธิภาพในการ ต้านทานของไวรัสใบด่าง ครับก็เราจะใช้กลุ่มไบโอสติมูแลนต์เนี่ยนะครับในการ ช่วยนะครับดูดูครับหน่วยก้าน เป็นใบด่านตั้งแต่ เล็กนะครับ ก็คือตั้งแต่ท่อนพันธุ์นะครับ แต่ โครงสร้างของต้นก็ยังโอเคครับแข็งแรง ครับ เป็นเกษตรศาสตร์ ห้าสิบ ทั้งแปลงนะครับ ก็ดูจากใบครับจากใบที่เห็นเนี่ยครับ ออกสีเขียวเข้ม มันเงานะครับ ก็คือ เข้าใจแล้วว่ามันมี น้ำตาลอยู่ที่ใบครับ ก็มันจะมีการเคลื่อนย้ายน้ำตาล ลงรากนะครับ ก็คือลงหัว แต่สลับกับ เป็นใบด่าง ก็คือใบด่างรักษาไม่หายครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ เป็น พันธุ์ที่ สะสมแป้งได้ดีนะครับทีนี้จะมาลุ้นกันว่า จะวัดได้กี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงเวลาขุดนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ เฮ้